สบายดีพี่น้องมาพบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกวันนี้จะพาเพื่อนๆมาผัดผักบุ้งไฟแดง เนาะ เอาก็ตำพริกกระเทียมใส่ทุกคน ตำพริกกระเทียมใส่แล้วก็ ใส่ผงแล้วก็น้ำตาลนะทุกคนที่กองอยู่เนี่ย ชอบบอกหวานๆเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเนาะทุกคน ใส่น้ำปลาก่อนที่เราจะผัดผักบุ้งไฟแดงนี่เนาะ เราก็ต้องเตรียมของแบบปรุง ผักบุ้งในตัวไปเลยเนาะทุกคนก็ปรุงใส่เนี่ยแล้วเอาน้ำมันหอยลงไปทุกคน น้ำมันหอยเนาะ หลังจากนั้นแล้วก็เราก็จะไปเปิดไฟเลยทุกคน ว่าไฟสีแห้งหรือสีข่อยเนาะมาเบิ่งกันเลยทุกคนว่า สิแบบใดเนาะแม่น้องไอติมผัดผักบุ้งไฟแดงนี่นะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะเนาะทุกคนเราก็จะเอาน้ำมันลงไปก่อนนะทุกคน น้ำมันเนี่ยเอาน้ำมันให้เขาร้อน แรงๆก่อนเนาะ น้ำมันเราไม่ต้องใส่เยอะแล้วก็ใส่ประมาณเนี่ยอันนี้ถือว่าเยอะเหมือนกันนะทุกคน ออกก่อน น้ำมันใส่ประมาณนี้ เตรียมเรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้ยไม่เห็นหนาแล้วพี่น้องกล้องโทรศัพท์ก็มัวพี่น้องพอโทรศัพท์สองพันกว่าบาทเนาะพี่น้องก็อยากเก็บโน้ตสุบเนาะ แล้วก็ มาเอา ผักบุ้งลงแล้วทุกคน ไฟก็แห้งเนาะ โอ้ย มันบ่แดงเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเราไฟเขาเราไม่แรงนะทุกคน ไฟไม่แรงเราเอาลงปุ๊บ เราเอา ฝาหม้อปิดเลยแล้วผักบุ้งเรามันจะเขียว ทำให้ผักบุ้งเขียวนะทุกคนบางทีเราอาจจะไม่ได้ไฟนะไฟไม่ไม่แดงพอมันก็ไม่เขียวแต่เรามีเคล็ดลับหนึ่งก็คือ มันไม่แดงปุ๊บไฟไม่แดงแล้วก็เอาฝาหม้อปิดปั๊บนี่ พอเอาฝาหม้อปิดเนี่ยผักเขาจะสดนะทุกคนเนี่ยผักเขาจะไม่ช้ำเขาจะเขียวเหมือนผักบุ้งไฟแดงเลยทุกคนเนี่ยประมาณนี้เคล็ดลับเนาะอันนี้คือเคล็ดลับค่ะ เนี่ยสุกแล้วทีนี้เราก็จะปิดแก๊สแล้วทุกคนผักบุ้งเรายังเขียวอืออยู่เลยถ้าเราไม่ปิด ไม่ปิดฝาหม้อนี่เขาจะช้ำดำๆ เอ้า ก็ประมาณนี้ทุก ประมาณนี้ทุกคนเนี่ยแห้งเขียวอือเลย แล้วก็ไม่มี มันไม่ดำนะทุกคนมันจะเขียวอย่างนี้ตลอดจนเรากินหมดเลยเนาะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับนิดๆน้อยๆนะทุกคนเคล็ดลับของแม่น้องไอติมกินแหลก สำหรับคลิปนี้สบายดีทุกคน